5 street brand เสื้อผ้าเวียดนาม ที่ทำถึงทั้งดีไซน์และราคา เอาจริง ๆ มันก็มีเกิน 5 แบรนด์แหละครับเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะยาวเกิน ผมเลยคัดหลักๆ มาแค่ 5 แบรนด์เท่านั้น ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยผมก็เคยได้ใช้ ได้ใส่เองมาแล้วด้วย จึงเข้าใจถึงคุณภาพของมันดี แต่ถ้าเพื่อนๆใส่แบรนด์เวียดนามแบรนด์อื่นนอกเหนือจากนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มกันเข้ามาได้ แต่ถ้าใครยังไม่เคยใส่เนี่ยดูคลิปนี้จบกด save แล้วไปจัดกันได้เลย เพราะแบรนด์เวียดนามช่วงเนี้ยเนี่ยแม่งทำถึงจริง ๆ แบรนด์แรก Cozy Worldwide แบรนด์นี้สายแฟร์บ้านเราเนี่ยน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันดี เพราะมันตีตลาดแฟชั่นบ้านเราไปแล้วเรียบร้อย ร้านค้าหลาย ๆ ร้านในประเทศเราเนี่ยก็มีแบรนด์นี้วางขายด้วย เสื้อผ้าเนี่ยจะออกแนว opium ผสมผสานกลิ่นอายของความ grunge หน่อย ๆ ให้ลุคแบบดุดัน มีความหนัง ความหมุด เรียกง่ายๆคือถูกใจสาย dark แน่นอน แบรนด์ที่ 2 Bad Habit Store แบรนด์เนี้ยเนี่ยคือเสื้อผ้าแนวแบบ streetwear เลย คือใส่ง่ายใส่ได้แบบ everyday look แบรนด์ต่อไป Hades Studio อีกหนึ่งแบรนด์เสื้อผ้า streetwear ที่แต่งตัวง่าย และแต่ละคอลเลกชันที่ทำออกมาวางขายเนี่ยเรียกว่าทำถึงจริง ๆ โดยเฉพาะการ fade ต่างๆ ของตัวเนื้อผ้า คือไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับเพื่อนๆ ดูจากยอดฟอลของทางร้านก็พอ แบรนด์ที่ 4 Two Idiots Label เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบและค่อนข้างถูกจริตกับแบรนด์นี้เลยในเวลานี้ คือไม่ว่าจะเป็นหมวก หรือกางเกงเนี่ยผมเห็นแล้วมันใช่มันโดนเส้นจริง ๆ และแบรนด์สุดท้ายเป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ คนในประเทศเราเนี่ยพอเห็นคนใส่แล้วถามกันมามากที่สุดเลยว่ากางเกงแบบนี้เนี่ยมันคือของแบรนด์อะไร ผมบอกได้เลยว่าแบรนด์นี้นี่แหละ เป็นต้นตำรับแรก ๆ เลยที่ทำกางเกง balloon baggy ลาย stripe หรือลายทางขาวดำออกมาวางขาย จนฮิตติดลมบน จนครองใจวัยรุ่นทั้งยุโรปและเอเชีย ฮิตจนขนาดที่ว่าบ้านเราเนี่ยหยิบเอากางเกงแบบนี้ลายแบบนี้มาผลิตตามกันเพียบ แบรนด์นี้เนี่ยมีชื่อว่า Push Push นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือพิกัด